สวัสดีครับ ทางเดียวกันไปด้วยกันวันนี้ เส้นทางลพบุรีสิงห์บุรีนะครับ ในระหว่างที่ขับรถนั้นก็ได้พบหลวงพ่อรูปหนึ่ง ซึ่งสอบถามและเดินทางมาจากอำเภอโคกสำโรงจะไปธัญบุรีเพื่อไป
ใช่ครับ
โปรดญาติโยม
มีพยักมีอะไร
เส้นทางระหว่างนี้ได้สนทนาธรรมะกันพอสมควรครับ ถือว่าเป็นบทสนทนาที่น่ารักไปอีกแบบครับ เชิญรับชมรับฟังครับ
กับผู้กองมาในวัดน่ะ
ครับ
เออเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบห้านายแหละหนึ่งกองร้อยเขาอ่ะ
อ๋อหลวงพ่อก็เป็นทหารที่ไหนครับเนี่ย
เออ ก็ไปอยู่ปัตตานีห้าศูนย์ถึงห้าสามอ่ะ
โอ้โห
ไปอยู่ช่วยเขาเอากฐินกฐินไม่พอไง
โอ้สาธุ
กฐินพระไม่พอห้ารูปอะโยม
อ๋ออ๋อ
เนี่ยแหละแต่คนไม่เคยไป
ผมไปอยู่ใต้มาหกปีเหมือนกัน
คนไม่ได้ไปอยู่ปัตตานีได้ไปอยู่สามจังหวัดเนี่ยความมันอยู่ยังไงยังไงมันควรไม่ควรยังไงเนาะ
ครับ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะโยม
ใช่ครับผม
อินทบาททหารช่วงของพรานน่ะไปด้วยสามสี่นายไปแหละ
โอ้ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ หลวงพ่อบวชกี่พรรษาแล้วครับเนี่ยครับ
ถามเลย สิบกว่าแล้ว
อ๋อสิบกว่าพรรษาโอ้เยี่ยมเลยครับ
มาเยี่ยมแล้วก็อย่างนั้นธรรมดาแหละศาสนาพุทธแต่น้องไอ้โอ้จะเยี่ยมไหมเนาะ อาตมานี่เรียนตั้งแต่ก็พวกกันได้เป็นมหาเก้าก็มีนะโยม
อ๋อสาธุครับ
ไอ้เราไอ้เราไม่ได้หรอกไอ้เราอ่ะเราก็เดินแต่แต่แต่ เรียนไวยากรณ์นี่พอรู้เรื่องอยู่
อืมเรียนต่อไปครับหลวงพ่อครับ
พอรู้เรื่องพอออกพอพออ่านพอออกอ่านภาษาบาลีรู้เรื่องอยู่
อืมครับ
พอพอจะเข้าใจเรื่องก็จะพูดทำเรื่องขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงอะไรเนาะ พอจะพอจะฟังออกพอจะนั่นอยู่แล้ว
ครับ สิโยอังโยนาหิสานังสมาหิเนี่ยนะ
เออ นี่นี่อากาศนะเนี่ย นั่นนี่นี่มหา
ใช่ครับ <laughs>
มาถึงเส้นทางสายเอเชียนะครับ หลวงพ่อขอลงตรงจุดนี้ เพื่อเดินทางต่อด้วยรถประจำทาง ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อครับ สาธุ